Deep in the shadows.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสาจะมาทำรีวิวบ้านหลังที่เคยมาทำมารีวิวแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ขอพูดภาษากลางนะคะ วันนี้เพราะว่า มันจะได้ติดต่อกับคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยสาก็พูดเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะคะ ก็ เป็นทางการนิดนึงนะคะ อันนี้บ้านเสร็จแล้วนะคะดูนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ อันนี้คือจากเหมือนที่สาพูดให้ฟังก็คือมันเป็นที่ดินเปล่านะคะ แล้วคาร์ลอสมาสร้างนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ดูตาอุ้ย ไป เริ่มจากไอ้นี่เลย นี่เขาปูตัวนี้นะคะสามีคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ คลิปหนึ่งที่เขาใช้ทำพื้นตรงลานจอดรถนะคะ ว่าเขาปูกันยังไงนะคะก็ทำแค่ไม่ถึงวันนะคะ ครึ่งวันเสร็จเลยนะคะ อันนี้พาดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ ใหม่เลยนะคะ ใหม่จริงๆ คือแบบพื้นที่เปล่าจริงๆนะคะ ติดแอร์ติดอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วเขาก็จะติดอันนี้รางน้ำเขาเรียกรางน้ำนะคะเนี่ย ใช่ไหมรางน้ำเนาะภาษาไทยเนาะ แล้วก็พูดแต่ภาษาอีสานนะคะ ภาษาอีสานคือห้างลินนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกมิเตอร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ อะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ สายฟงสายไฟด้านนอกนะคะ แอร์สำหรับบ้าน2ชั้นที่นี่จะเป็นแอร์2ตัวนะคะ แอร์ใหญ่2ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ โอเคค่ะคาร์ลอสก็พามาตรวจงานนะคะ วันนี้เพราะว่าจะเสร็จ อันนี้ก็ How many percent already that you be done? 90% ประมาณ 90% ได้นะคะ คือติด ทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเปิดพาเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่คือ main เลยคือประตู
Black door.
ประตูสีดำ <laughs> black door โอเค ไปค่ะ เข้าไปดูข้างในนะคะ เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ชนะ นี่นะคะจำได้ไหมคะ ตอนนั้นยังไม่มีโคมไฟไม่มีอะไรเลยนะคะ พื้น สวิตช์ไฟแน่น ปกติแล้วค่ะเราจะซื้อเป็นเทป สีฟ้ามาแปะนะคะ ว่าตรงไหนต้องได้แก้ได้แก้ แต่ตอนนี้แกลืมเทปนะ ดู โคมไฟที่เขาติด ดีไซน์เองหมดนะคะ ดีไซน์เองหมดทุกอย่างนะคะ น้ำมีแล้ว This is bathroom. Bathroom on the front.
Yeah, I forgot.
ห้องน้ำอยู่ข้างหน้าบ้าน แปลกนะคะ ให้ดูเดี๋ยวให้ดูลายหินอ่อน ลายหินอ่อน
Rise from the ashes, from the anger, from the
โอเค
You see, look, you have to walk around
war. Let's come
นี่นะเขาบอก
so you can see all of this.
lift your spirit for the cause.
There, there,
We should be equal, should be living free.
there, the door, go inside. This, go inside.
All together, one and all.
Look, look, look.
All together, one and all.
See, not even, right?
All together, one and all.
No, that's not a good job.
Let's
Exactly. So that's
This one อันนี้ต้องซ่อมใหม่นะ
yeah.
คะ
See here, mira.
ไม่ได้ไม่ได้
better
แบบนี้ไม่ได้นะคะ
Look here,
มันจะมีตรง เนี่ย
see here,
ตรงนี้ไม่ได้ต้องทำใหม่
here.
แล้วก็สีคือไม่การเราเป็นคนละเอียดมากนะคะ สีที่เขาลงเห็นไหมคะ มันจะมีต่างระดับกันเห็นไหม มันไม่ถึง อันนี้ก็ไม่ได้ ปกติเราต้องใช้เทปนะคะมาแปะแปะนะคะ แล้วเราก็ให้เขาดูนะคะ โอเค
Since the last time you come, we do this.
Yeah.
We do all the lights, lights, lights everywhere.
Okay.
Do that.
อันนี้คือ
Put blinds on the windows.
ใส่ที่เกาะ บันไดนะคะ
This one.
ที่จับขึ้นนะคะ แล้วก็นี่ โอ้โห very low อ่ะ
It's supposed to. It's your dining room.
อ๋อโอเค อันนี้เป็นโคมไฟที่แบบต่ำมากเลยนะคะคิดว่ามันต่ำนะคะคาร์ลอสบอกมันอยู่ประมาณนี้แหละกำลังดีนะคะ นี่เขาก็ดีไซน์ดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูที่ครัวกันหน่อยนะคะ เขายัง <laughs> เราจะพูดตรงนี้ให้ฟังนะคะ Look this thing I gotta talk about this.
Yeah, that's what I want.
นี่มันมีคนมาติดแล้วนะคะ ที่ ดูดลม
You want water for cooking?
ที่ ดูดลมนะ
Or if your stove goes here and you want to cook, you just
คะ อันนี้น้ำ
open here.
ดูก๊อกน้ำอย่างเท่เลยมีน้ำแล้วนะคะ
You don't have to do anything.
นี่ก็คือแบบเวลาเขาทำซุปทำอะไรก็คือแบบขยับได้เลยนะคะก๊อกน้ำแบบนี้นะคะสำหรับใครเอาไปเป็นไอเดียได้เลยนะคะนี่เนี่ยประมาณนี้นะคะ เวลาเขาทำซุปเขาจะได้ไม่ต้องแบบเดินไปที่อ่างแล้วก็อะไรเนี่ยนะคะตรงนี้เลยตรงนี้นะคะ แต่ด้วยความที่เป็นเราเป็นคนไทยนะมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะแย้งกันอยู่นิดนึงคือน้ำกับไฟมันจะไม่ให้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ที่นี่เขาไม่ได้ถืออะไรนะคะแต่สาชอบนี่หินอ่อน หินอ่อนตัวนี้ดูลายมันลายสวยนะคะเราจะพูดตรงนี้ให้ฟังนิดนึงก็คือข้างบนตรงนี้ ดูเห็นไหมเห็นรูตรงนั้นไหมคะ <laughs> มีคนมาติดให้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่มันไม่สวยค่ะเราได้เขาเอาออกนะคะ นางเป็นคนละเอียดนะคะ นางให้เขาเอาออกก็คือรื้อออกใหม่หมดเลย กองไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาติดใหม่นะคะ อันนี้เป็นครัวเปิด เป็นครัวเปิดตรงนี้ แล้วก็จะเอาโต๊ะมาวางตรงนี้นะคะซิงค์จะเป็นซิงค์เดียวนะคะนี่ซิงค์เดียว ไม่มีซิงค์แยก บางคนบางบ้านเขาจะเป็นแยกกัน อันนี้คืออันเดียวเลย This one is nice. I like this. This thing.
Farm sink.
ชอบค่ะ ชอบอย่างนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นมีอีกซิงค์หนึ่งสำหรับล้างมือ นั่งกินข้าวซีเรียลตอนเช้าๆ เด็กนั่งตรงนี้นะคะ เนี่ยเป็นโซนเขาเลยนะคะ โอเค นี่เป็นข้างล่าง แต่พาดูสำหรับใครที่แบบมีไอเดียนะคะ มีเก็บไปเป็นไอเดียที่บ้านเราก็ทำได้นะคะ เนี่ยที่เมืองไทยก็ทำได้นะคะ นี่ก็เป็นเขาติด เขาเรียกว่าอะไรมูลี่ใช่ไหม ติดไปเรียบร้อยแล้วทั้งหลังเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 2,000 เหรียญได้นะคะ ติดเนี่ยมูลี่นะคะ ยังไม่เสร็จดีก็ประมาณ 90% ยังเหลือไฟที่ต้องติดตั้งนะคะ เนี่ยไฟกองอยู่ตรงนี้จะต้องติดตั้ง ส่วนเพดานส่วนฝ้าข้างบนก็จะเป็นไฟหลุมนะคะ เป็นหลุมนะคะ ติดพัดลมแล้ว โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะคะ Just gotta walk upstairs please. สำหรับช่างที่นี่นะคะ แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน พวกที่ทำทาสีก็จะมีลายเส้นทาสี เขาจะไม่มารวมกันนะ ไม่แยกกันทุกคนเลยค่ะ ช่างสีก็ช่างสี ไม่ทำอย่างอื่นไม่ได้ ช่างน้ำก็คือน้ำ ติดตั้งน้ำก็คือน้ำ แล้วก็พื้นก็คือพื้นอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะปนกันไม่ได้นะคะที่นี่นะคะ ทุกคนมีลายเส้นหมดเลยนะคะ ชั้น 2 This new carpet you look ติด
Look what?
They don't
Huh?
they look like little duck for me. อันนี้ new เลยนะเนี่ย เลยนะคะนี่ พื้นพรมก็เป็นสีพรมแต่สีพรมของที่สาคิดว่ามันมืดเกินไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราอาจจะชอบมันก็เข้ากับพื้นบ้านเขานะคะ แต่เราเอาความชอบเราไม่ได้นะคะ How many room in here? I forget.
Four.
Four room.
You see here? Look.
อันนี้ AC ละเอียดมากค่ะ เราเป็นคนละเอียด เปิดไฟ เปิดไฟสิ Turn on the light.
They don't have light.
Oh, no light yet. อ๋อ ยังไม่เดินไฟ
Oh, no light yet.
อ๋อ Then I cannot see this. ไฟยังไม่ติดนะคะ จะมืดๆหน่อย ห้องน้ำอย่างหรูเลย ห้องน้ำอย่างหรูเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้อง ข้างบน หนึ่งห้องสองห้องนี้แล้วใช่ไหม มีทั้งหมด four room right? อันนี้สามห้อง สามห้องนี้เป็นห้องลูกนะคะ ห้องลูกใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงนี้นะคะ What this room for?
That's the washer and dryer.
อ๋อ อันนี้เป็นห้องซักผ้านะคะนี่เราก็แปลกใจว่ามันเป็นแบบมันไม่มีอะไรนะคะตรงนี้ นึกว่าเขาเอาไว้แบบเป็นห้องกิจกรรมให้เด็ก อันนี้เป็นห้อง master room นะคะ ห้องใหญ่ อ๋อ master room they don't have carpet, you see? That's nice.
No, I didn't put carpet yet. Only put carpet on the rooms, kid. And I put carpet on the closet.
โอเค ติดคือ ปูพรมเฉพาะในห้องที่มันเป็นตู้นะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องเด็กนะคะ อันนี้ก็คือแบบพื้นดูพื้นใส่นำเสนอพื้นมากเลยสวยพื้นสวยมาก นี่อ่างล้างมืออ่างคู่ ตู้เสื้อผ้า นี่ นี่นะคะ นี่ประมาณนี้นะ คะ
The square hang everywhere in the house. You see?
detail นิดๆหน่อยๆนะคะคาร์ลอตแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมนี่นะ
And then the toilet, I put double flush,
นี่สี่เหลี่ยม
single flush,
นางนิดๆหน่อยๆนางเอานะคะนี่เห็นไหมทำ
single flush,
มันจะได้ดีไซน์ได้เข้ากัน
or double flush.
สำหรับ toilet ตรงนี้เขาก็เป็นแบบชักโครกก็จะเป็นกดแบบสองฝั่ง
And then here,
อุ้ยนี่สวยนี่สวยอ๋อ
I have.
slide door อ๋อโอเค ตู้เสื้อผ้านะคะ โอเค โอเคค่ะ แล้วก็
We still need a lot of touch up on the paint, right?
And second floor นะคะอันนี้เป็นข้างหลัง
To the neighbor's yard, that's the one that I don't like.
อ๋อโอเค That's okay. โอเคเซ็นเหลือแค่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำแค่นั้นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านที่สาแบบแฟนแบบแกแบบภูมิใจในตัวเองมากเลยนะคะ หลังนี้คือมันสร้างออกมาจากพื้นที่เปล่านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าทำขึ้นมาแบบเสร็จแล้วนะคะ เรามาให้พาดูนะคะ แล้วก็ไปดูว่าเนี่ยคือเรามาถ่ายคลิปเนี่ย ลูกเราก็อยู่ในรถ <laughs> ลูกเราอะนอนในหลับในรถนะคะ เราไม่เอานางลงมานะคะ เพราะว่านางหลับอยู่ในรถนะคะ แล้วก็มาส่องดู เพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าตรงโน้นนะคะ เนี่ย ตรงนั้นนะคะ ลูกอยู่ในรถ แต่นางหลับสนิทเลยนะคะ โอเคนะคะ โอ้ยแสงสวยจังเลยตรงนี้นะคะแต่ก็ขอปิดคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ายังมองกล้องไม่เป็นเลยนะคะ แล้วก็พาดูบ้านหลังนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ 90%เหลือแค่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำแค่นั้นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านที่สาแบบแฟนแบบแกแบบภูมิใจในตัวเองมากเลยนะคะ หลังนี้คือมันสร้างออกมาจากพื้นที่เปล่านะคะ นี่เลยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบาย
Deep in the shadows.